อันนี้ 2,500
อุ้ยไม่กล้าจับเลย <laughs> กลัวของเขาจำ
<laughs> จับได้ค่ะ
2,000นะขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เป็นมะลิทั้งพวงแล้วก็ตัวช่อด้วยค่ะทำจากกลีบมะลิ อันนี้พวงมันมี detail เรื่องแบบช่ออะไรอย่างนี้เข้ามาพวงนี้ก็จะประมาณ 3,500 ดอกไม้ถูกค่ะ ดอกมะลิถูก แต่ถ้ามะลิแพงก็ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขายอยู่
โอ้
3 วันค่ะ 10 11 12 3 วันนะ3 ล้าน ก็จะเป็นดอกไม้ที่เรามาเพิ่มมูลค่าค่ะดอกมะลิช่วงวันค่ะ
ครับ ดอกมะลิ
ช่วงวันแม่คนก็นิยมใช้มะลิ แล้วถ้าแบบเป็นงานที่ฝีมือมากๆเราก็ใช้น้องที่แบบอาจจบจากในวังหญิงในวังชายอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ
ก็คือน้องจบมาจากอันนี้แล้วก็คือมาทำเป็นอาชีพ ก็เริ่มต้นจากความชอบก่อนก็ได้ค่ะ และทีเนี้ยทุกวันนี้มันง่ายตรงที่มีโซเชียลมีเดียสามารถเรียนรู้อะไรได้หลายอย่าง
ครับ ครับ
ลองทำแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆเหมือนเอ๊ทำอะค่ะ ถ่ายไปเรื่อยเห็นพัฒนาการตัวเอง ทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็ควรจะทำอะไรต่อยอดทางไหน
ครับ
ถ้านับรุ่นแม่ด้วยค่ะ ก็เกือบ 20 ปีแล้ว
20 ปีเลยเหรอ
แต่ว่ามาทำออนไลน์จริงๆจังๆประมาณ 5-6 ปี เมื่อก่อนก็เหมือนคนปกติค่ะถ่ายไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ย แต่เนี้ยแบบเราทำงานนี้เราก็ถ่ายลง พอถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเพื่อนเริ่มสั่ง
อืม
เอ๊ะทีนี้ส่งยังไงเนี่ยมันก็เริ่มจากตรงนั้น
อืม
มันเป็นความชอบของเราส่วนตัว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะชอบขนาดนี้
ครับ
แต่พอแบบร้อยไปแล้วสมองมันดีแล้วแบบเราไม่ได้เครียดอะไรนี่นา
เออเออเออ
ร้อยไปแล้วมีคนไปไหว้แล้วก็กลับมาบอกแบบมาลัยหอมมากเลยนะ
เออ
ชอบมากเลยนะคนแบบคนรับถูกใจนะ
เออ
คนให้ถูกใจนะเงี้ยมันเป็นกำลังใจของเรา
โอ้โห
ก็เลยค่อยๆทำมาเรื่อยๆจนแบบเป็นถึงทุกวันนี้ค่ะ